ปากดีก่อนแข่งมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบปอนด์ต่อปอนด์ระหว่างโมเสสไคเซโดกับเมสันเมาท์ อันที่จริงมันก็เปรียบเทียบไม่ได้หรอกนะ เพราะเมสันเมาท์มันเล่นเป็นกลางรุก ส่วนโมเสสไคเซโดมันเล่นเป็นกลางรับจ๋าๆเลย แต่เราก็มาดู stat กันดีกว่า ว่าใครเหนือกว่ากัน เมสันเมาท์กับไคเซโด การลงเล่นเมสันเมาท์ 24 ไคเซโด 37 เมสันเมาท์การเข้าทำประตู 3 ลูก โมเสสไคเซโด 1 ลูก เมาท์แอสซิสต์ 2 ไคเซโด 1 การสร้างสรรค์โอกาส เมาท์ 30 ไคเซโด 45 การตัดบอล โอ้โห นี่มันแน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นกลางรับเนาะ 56 เมสันเมาท์ 8 ธรรมดา ต่อไป การชนะการเข้าปะทะ 50 โมเสสไคเซโด เมาท์ 19 ธรรมดาเนาะ กลางรับอะกับกลางรุกอะเนาะ ต่อไปอันสุดท้าย ชนะการดวล โมเสสไคเซโด 220 ส่วนเมสันเมาท์ 86 โอ้โห มันก็อย่างว่าแหละ มันคนละแบบตำแหน่งกันนะ ซึ่งทอดโบลี่อยากได้ราคาเมสันเมาท์ 65 ล้านปอนด์ แต่แมนยูไม่อยากจ่าย เพราะแมนยูคิดว่าเมสันเมาท์มันเหลือสัญญาแค่ปีเดียว โอ้ นี่ก็จะเอา แมนยูอาจจะเบนเข็มไปเอาโมเสสไคเซโดในราคา 80 ล้านปอนด์ ทำไมโมเสสไคเซโดแพงจัง อายุยังน้อย สัญญายังเยอะ ส่วนเมสันเมาท์สัญญาปีเดียว ไม่ขายก็ไม่ซื้อ รอเซ็นฟรีเอา